แต่พุทธเนี่ยดูเรียบๆไม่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 เด่น แต่แต่แต่ คานลอยตัวแล้วเปิดเปิดให้เป็นและเจาะปกติถ้ำโดยทั่วไปจะเจาะจากหน้าถ้ำเข้ามา นี่มันทะลุเข้าไปจากจากเรียบหินเลย ก็วันหนึ่งก็ไปสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านเขาเดือดร้อน ในความเชื่อมหายานก็ถือว่าพระพุทธเจ้าทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยใช้คำว่ามีมากมาย มากกว่าเม็ดทรายใน มหาคงคานาทีหรือมหาสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ามากมายมากกว่าเม็ดทรายในมหาคงคานาทีก็เพราะว่า ความหมายของมันก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคตที่จะมาตรัสรู้เนี่ย
มากต่อมาก
มันนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นงานแกะสลักงานประติมากรรมหรือว่าจิตรกรรมเนี่ยของพุทธแบบมหายานวัชรยานเนี่ยมักจะนิยมแกะสลักพระพุทธเจ้าจำนวนมาก
ของมหายานแต่ว่าถ้ำนี้จะสมบูรณ์ที่สุด
ท่านผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้พาทุกท่านไปรับชมถ้ำทางพระพุทธศาสนาทั้ง สิบสอง ถ้ำเป็นที่เรียบร้อย โดยใน อี พี นี้เราจะนำพาทุกท่านไปรับชมมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดของหมู่ถ้ำเอโลราที่ได้ลงในหนังสือกินเนสบุ๊กไว้ว่าเป็นมหาวิหารแกะสลักจากหินก้อนเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ใครเดินทางมาแล้วต้องไม่พลาดที่จะต้องเดินทางมาที่วิหารไกรลาศแห่งนี้ และภายในมีการแกะสลักเรื่องราวต่างๆของศาสนาฮินดู เราจะไปติดตามเรื่องราวต่างๆพร้อมๆกันกับพระปลัดสิทธิโชค สิทธิชโย พระธรรมวิทยากรถ้ำอาชันตาเอโลรา และพระครูจริยสารธรรม เชิญท่านติดตามรับชมครับ
ครับท่านสิทธิโชคครับเรามาถึงถ้ำที่เท่าไหร่แล้วของ
ตรงนี้เรา เราขึ้นมา
อืม
นะบน เขาไกรลาศตรงนี้นะครับอยู่อยู่อยู่ที่เขาไกรลาศแห่งนี้นะครับ
อืมเขาไกรลา ครับ
ซึ่งเขาตรงนี้จะเรียกว่าเขาไกรลาศหรือว่ามหาวิหารไกรลาศ
ที่ที่เอโรล่า
ซึ่งถือว่าเป็นถ้ำของศาสนาฮินดูนะครับเป็นถ้ำที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดนะในหมู่ถ้ำแอโลล่าคือถ้ำ
อืม อืม
หมายเลขสิบหกเพราะฉะนั้น
หมายเลขสิบหก
ทุก นักท่องเที่ยวทุกคนหรือว่าคนที่เดินทางมาจาริก มาศึกษา ประวัติศาสตร์ถ้ำนะครับเรื่องราวของถ้ำในอินเดียเนี่ยจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและจุดที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนจะต้องปรารถนามาก็คือมหาวิหารไกรลาศ
อืม
เพราะว่ามหาวิหารไกรลาศเนี่ยถือว่าเป็นถ้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การขุดเจาะถ้ำในโลกนี้เลยก็ได้โดยเฉพาะในอินเดียเนี่ย
อืม
ถือว่าได้รับการลง Guinness Book นะครับอาจารย์ว่าถ้ำนี้เป็นการแกะสลักถ้ำนะจากการขุดเจาะภูเขา นะครับเป็น เป็นเทวาลัยเป็นมหาวิหาร ที่ แกะสลักเป็นวิหาร ที่ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับจากหินก้อนเดียวนะครับจากหินก้อนเดียวที่เราเห็นเนี่ยนะเป็นหินก้อนเดียวกันทั้งหมดจากการขุดเจาะภูเขาลงมานะครับจาก
อืม อืม อ่า
อันนี้วิธีการขุดเจาะภูเขาที่นี่เนี่ยปกติการขุดเจาะถ้ำเนี่ยจะต้องเจาะจากด้านหน้าผาหน้าภูเขาเนี่ยเจาะเข้าไปด้านในแต่ว่า
เข้ามาอืม
งานวิวัฒนาการของการพัฒนาการการขุดเจาะถ้ำเนี่ยเมื่อมาถึงถ้ำเอโลราที่มหาวิหารไกรลาศเนี่ย ถือว่าเป็นการพัฒนาการหรือวิวัฒนาการเนี่ยของการขุดเจาะถ้ำมาถึงจุดสูงสุด
อืม
ก็คือที่ถ้ำหมายเลขสิบหกแห่งนี้คือการเป็นการ เปิดภูเขาการเจาะจากหน้าผาด้านบนนะครับเจาะจากภูเขาด้านบนยอดภูเขานะฮะเจาะลงมาในแนวดิ่งเจาะลงมาด้านล่างเป็น
อืม
เทวาลัย
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยที่บอกว่ามีความสำคัญก็เพราะว่าได้รับการลง Guinness Book ว่าเป็นการแกะสลักมหาวิหารจากหินก้อนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกและถือว่า วิหารแห่งนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของถ้ำเอโลราโดยเฉพาะถ้ำอชันตาและเอโลราเนี่ยใน
อืม
การยกย่องนะครับของยูเนสโกเนี่ยที่มาสำรวจอินเดียเนี่ยแล้วก็มีการ รับรองให้เป็นมรดกโลกนะครับเป็นสมบัติของคนทั้งโลกโดยเฉพาะ มรดกโลกในประเทศอินเดียเนี่ยปัจจุบันมีทั้งหมดสี่สิบ สี่สิบสองแห่ง
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยมหาวิหารไกรลาศหรือว่าถ้ำอชันตาและเอโลราเนี่ยทั้งสองแห่งนี้นะครับถือว่าได้รับการยกขึ้นเป็นมรดกโลกลำดับแรกลำดับที่หนึ่งของอินเดียเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมงานแกะสลักหินที่เป็น
อืม
ภูมิปัญญาของคนอินเดียในยุคโบราณเลยนะครับที่มีความสามารถในการ แกะสลักหินซึ่งเป็นการจำลองนะครับอาจารย์อันนี้คือการจำลองวิมานการจำลองสวงสวรรค์คือที่ประทับของพระศิวะมหาเทพนะครับ
อืม อืม
โดยคนอินเดียก็เชื่อว่าพระศิวะมหาเทพเนี่ยจะประทับอยู่ที่เทือกเขาไกรลาศหรือที่เทือกเขาหิมาลัย แล้วก็ เป็นการชะลอวิมานคือการจำลองเขาไกรลาศเนี่ยมาประดิษฐานเอาไว้บนโลกมนุษย์ซึ่ง กินเนสบุ๊กเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ว่าถ้ำนี้นะครับมีความลึกนะครับความยาวเนี่ยประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็มี
อืม
ความกว้างเนี่ยทั้งหมดนะครับประมาณ สามสิบสาม เมตร แล้วก็ความสูงนะครับวัดจากพื้นเนี่ยความสูงสุดของยอดเทวาลัยเนี่ยมีความสูงทั้งหมดเนี่ยสามสิบ
อืม
เมตรนะครับ
อืม
ถือว่าเป็น วิหารที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความยิ่งใหญ่เพราะว่าโดยประวัติแล้วนะครับมหาวิหารแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ ราชวงศ์ต้นราชวงศ์ราชตระกูลก็คือพระเจ้าตันติทุรคานะครับเป็น กษัตริย์ ที่นับถือพระศิวะมหาเทพเขาเรียกว่า ตรงนี้ถ้ำนี้เนี่ยเขาเรียกว่านิกายไสวะเป็นนิกายที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่เป็นเป็นผู้สร้างจักรวาล
อืม ครับ
เป็นใหญ่ที่สุดในพระตรีมูรติพระตรีมูรตินี่ก็จะมีพระพรหมเป็นผู้สร้าง พระวิษณุเป็นผู้รักษาจักรวาลแล้วก็พระพระพระศิวะเนี่ยเป็นผู้ทำลายทำลายในที่นี้คือทำลายอสูรทำลายอวิชชาทำลายสิ่งชั่วร้ายแต่ว่าถ้ำนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะมหาเทพเพราะว่าพระเจ้าตันติทุรคา เอ่อราวๆปี พุทธศักราชพศหนึ่งพันสามร้อยเนี่ย พระเจ้าตันติทุรคาในราชวงศ์ราชตระกูลแล้วก็พระเจ้ากฤษณะที่หนึ่งเนี่ยครับในราชวงศ์ราชตระกูลเนี่ยเป็นผู้ที่ดำริ ในการ สร้างมหาวิหารไกรลาศแห่งนี้ขึ้นมา
อืม
โดยสร้างขึ้นเพื่อบูชาสักการะพระศิวะมหาเทพนะครับโดย มีตำนานนะครับเล่าเรื่องราวของ ถ้ำนี้ไว้ว่านะครับพระเจ้ากฤษณะที่หนึ่งนะครับท่านไปรบนะครับไปรบทางอินเดียใต้นะครับก็คือพวกราชวงศ์ จารุกยะราชวงศ์ปัลลวะคือไปรบชนะอินเดียใต้เมื่อรบชนะก็ด้วยอาศัยการ เคารพแล้วก็ขอพร จากพระศิวะเนี่ย นะเพื่อความมีชัยคือชัยชนะนะครับนะเขาจะเขาจะแกะสลักเป็นเสาตรีศูลเอาไว้ถือว่าเป็นเสาแห่งวิกตรีหรือชัยชนะของ
อืม
พระศิวะหรือชัยชนะแห่ง แห่งธรรมเนี่ยเหนืออธรรมชัยชนะแห่ง วิชาที่เหนืออวิชชาชัยชนะแห่งความสว่างที่เหนือความมืด
อืม
นะเรียกว่าตรีศูลซึ่งเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของพระศิวะเขาเรียกว่าอาวุธที่ทำลายจักรวาลได้ ถ้ำนี้เนี่ยถือว่ามีตำนานเล่าว่าพระกฤษณะที่หนึ่งนะครับ กษัตริย์ในราชวงศ์รัชตกูลราวๆพศหนึ่งพันสามร้อยเนี่ย ท่าน ไปรบชนะท่านก็เลย มีความศรัทธาว่าท่านไปรบชนะด้วยอิทธิฤทธิ์ด้วยอำนาจด้วยบารมีของพระศิวะเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือให้มีชัย เหนือข้าศึกศัตรูก็เลย ดำริที่จะสร้าง ถ้ำแห่งนี้เพื่อ บูชาพระศิวะมหาเทพซึ่งแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของมหาเทพด้วยแล้วก็แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแผ่นดินในราชวงศ์รัชตกูลด้วยและที่สำคัญมีตำนานอีกตำนานหนึ่งเล่าว่า พระเจ้ากฤษณะที่หนึ่งเนี่ยภรรยาของท่านเนี่ยสุดที่รักคือเป็นภรรยาที่ท่านรักมากเนี่ยมี โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับ
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยพระองค์เนี่ยได้มาอ้อนวอนได้มาขอพร แก่พระศิวะมหาเทพ และหลังจากนั้นมาเนี่ยด้วยอำนาจแห่ง เทวดานะครับคือพระศิวะมหาเทพเนี่ยได้อำนวยพรนะเขาเชื่ออย่างนั้นว่าด้วยพรที่เขาขอจากพระศิวะเนี่ยทำให้ภรรยาของท่านเนี่ยหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะครับจากโรคที่ไม่มีไม่มีทางรักษาได้เลยท่านก็เลยมีความศรัทธาอย่างยิ่งนะครับใน พระศิวะมหาเทพจึงดำริที่จะสร้าง
อืม
มหาวิหารแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อ
อืม
บูชาพระศิวะมหาเทพและที่สำคัญนะครับถ้ำแห่งนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะ เป็นถ้ำที่มีความยิ่งใหญ่มากๆนะครับนะ โดย จะว่าไปแล้วถ้าญาติโยมนะเดินทางมาศึกษาเรื่อง วิหารถ้ำที่มหาวิหาร ไกรลาศหรือถ้ำฮินดูหมายเลขสิบหกแห่งนี้นะครับจะว่าไปแล้วเนี่ย ในบรรดาถ้ำฮินดูทั้งหมด สิบเจ็ดถ้ำนะครับอาจารย์ตั้งแต่ถ้ำหมายเลขสิบสามไปจนถึงหมายเลขยี่สิบเก้าเนี่ย นะ ถ้ำที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดคือถ้ำหมายเลขสิบหกมหาวิหารไกรลาศแล้วก็คณะคณะทัวร์คณะญาติโยมที่มา ศึกษามาตามรอย ในเรื่องราวของการขุดเจาะถ้ำมาศึกษาศิลปะอินเดียนะครับมา ศึกษาในเรื่องของศาสนาพุทธศาสนาฮินดูศาสนาเชนเนี่ย ถือว่าถ้ำนี้นะเฉพาะ เวลาในการเข้ามาศึกษาเนี่ยจริงๆวันเดียวเนี่ยยังไม่พอเลยนะครับ
อืม
เพราะเพราะแอเรียของกาของถ้ำนี้นะครับ ที่ กินเนสบุ๊กได้ลงบันทึกเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ำนี้เนี่ยใช้คนงานขุดเจาะประมาณ เจ็ดพัน คน
โอ้
พระเจ้าตันติทุรคาพระเจ้ากฤษณะที่หนึ่งเนี่ยท่านได้ระดมสรรพกำลังระดมแรงงานระดมนายช่างเนี่ย รวมถึงวิศวกรเนี่ยราวๆถึง เจ็ดพัน คนแล้วก็ใช้เวลาขุดเจาะราวๆสิบแปด
อืม
ปีแล้วก็
โอ้
ขุดเอาหินจากตรงนี้นะครับขุดขุดเอาหินจากที่เนี่ยออกไปประมาณถึง สองแสน ตันนะครับอาจารย์
โอ้โห
จึงจะสร้างมหาวิหารแห่งนี้ได้ได้ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้น มหาวิหารแห่งนี้เนี่ย จริงๆจะว่าไปแล้วถ้าถ้ามาเดินศึกษาในเชิงลึกนะครับ เดินได้ทั้งวันแล้วก็วันเดียวเนี่ยไม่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 พอแล้วท่านมาชมมหาวิหารที่นี่นะครับ
อืม
ท่านรู้จักเทพเจ้าองค์ใดพระพรหมพระศิวะ พระวิษณุ ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมีเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยความมั่งคั่ง นะครับพระศิพระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคความสำเร็จเราก็จะเจอทวยเทพเทวดา ทุกๆองค์นะครับ ปรากฏอยู่ที่เทวาลัยแห่งนี้เพราะถือว่ามหาวิหารแห่งนี้เนี่ยสร้างได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการและไม่ใช่ที่อยู่ของมนุษย์ที่นี่คือ
อืม
สวรรค์บนดินที่นี่คือการ สร้างมหามหาวิหารขึ้นมาเพื่อให้เทวดาทวยเทพได้ได้อยู่ไม่ได้ให้มนุษย์ได้อยู่ถ้าเราไปถ้ำพุทธเราจะเห็นว่ามีกุฏิมีที่อยู่ของพระภิกษุอันนี้คือพระภิกษุ
อยู่อาศัย อืมมนุษย์มนุษย์ทั่วไป
พระภิกษุอยู่อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมมนุษย์อยู่แต่ตรงนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของมนุษย์เป็นที่อยู่ของเทวดาครับพระอาจารย์
อืม เป็นเทพ ทวยเทพทั้งหลาย
แล้วก็แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของ
อืม
พระศิวะมหาเทพแล้วก็ศาสนา พราหมณ์ฮินดูซึ่งก็ต้องถือว่าพลังศรัทธาของทุกศาสนาเนี่ยยิ่งใหญ่มากพระอาจารย์
อืม
ความศรัทธาของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเอาชนะธรรมชาติได้ สามารถที่จะทำให้ภูเขาหินอันแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่นะครับภูเขาทั้งลูกนะครับ เปลี่ยนสภาพนะครับด้วยความศรัทธาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมหาวิหารอันยิ่งใหญ่ ต้องใช้พลังศรัทธา ของศาสนิกนะครับนะเพื่อการบูชาศาสดาของตนเนี่ย นะต้องใช้พละกำลังมหาศาลใช้ความศรัทธายิ่งใหญ่ใช้ทุนทรัพย์มหาศาลใช้วิริยะเพราะว่าขุดขุดเจาะเนี่ยหนึ่งชั่วอายุคนไม่เสร็จนะว่ากันว่าที่นี่ใช้เวลาขุดเจาะอย่างขั้นต่ำเนี่ยสิบแปดปี
อืม อืม
กว่าจะแล้วเสร็จอะนะว่ากันว่าใช้เวลาขุดเจาะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยปีประมาณเจ็ดชั่วอายุคนกว่าจะกว่าจะแล้วเสร็จ
โอ้โห
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในช่วงยุค
อืม
เมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปี สามพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้วเนี่ยมนุษย์มีแค่ค้อนกับสิ่วเท่านั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ลิ่มแต่ว่าสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่มหัศจรรย์ของโลกเนี่ยขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่
โอ้โห
ควรได้มารู้ได้มาดูได้มาเห็นนะสิ่งเหล่านี้งดงามดุจราชรถนะควรได้มาศึกษาให้ได้เกิดความรู้ได้เกิดปัญญาแล้วก็ได้มาเห็นแก่ตาเป็น
อืมอืม
บุญตาของเราแล้วก็เป็นทัศนานุตริยะด้วยคือการได้ได้เห็นสิ่งที่ ที่เป็นธรรมะด้วยนะทุกอย่างนะครับมันมีธรรมะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำพุทธถ้ำฮินดูถ้ำเชนเนี่ยเราจะได้เราจะได้เห็นแล้วศึกษาเป็นศาสนาเปรียบเทียบ
อืม
เห็นแล้วทำให้เรา ได้ศึกษาเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อให้ให้เห็นแนวทางเพื่อการปฏิบัติเพื่อการเข้าถึงธรรมสูงสุดของแต่ละศาสนาเราจะได้ เข้าใจนะครับพระอาจารย์ว่าแต่ละศาสนาเนี่ยปฏิบัติ แบบไหนศาสนาเชนก็ปฏิบัติไปในทาง ทางสายตึงเขาเรียกว่าทางที่ทรมานตนอัตตกิลมัฏฐานุโยคในทางฮินดูก็จะมีความยิ่งใหญ่อลังการ
อืม
เป็นการ บูชาเทพเจ้าเป็นการอ้อนวอนขอพรจากเทพเจ้านี่ก็หนักไปในทางในเรื่องของ
อืม กามสุขัลลิกานุโยค
กามสุขาริกานุโยคนะครับแล้วก็ในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะ
อืม มัชมัชฌิมาปฏิปทา
อยู่ในทางมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางคือการเพราะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นถ้ำเชนก็ดีเนี่ยก็จะไม่ได้สร้างให้พระภิกษุหรือนักบวช
อืม อืม
นะนักบวชชีเปลือยนะนักบวชที่นุ่งลมห่มฟ้าคือนักบวชในของเชนเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบแก้ผ้านะครับ
อืม
ก็จะหนักไปในเรื่องการทรมานตนเพื่อการเข้าถึง
ทรมานตนเอง หลุดพ้น
หลุดพ้นหรือเข้าถึงโมกขะสูงสุดนะจริงๆเขาก็เชื่อว่าการทรมานตนก็เหมือนการชดใช้กรรมให้หมด
อืม อืม
คือทรมานตนคือการใช้กรรมให้หมดในชาตินี้นะก็เมื่อไม่มีกรรมนะครับในชาตินี้แล้วเนี่ยก็ก็เหมือนกับเราก็จะสามารถเข้าถึง
ซึ่งคุณธรรมอันสูงสุดได้นะครับอันนั้นคือความความเห็นและความเชื่อ
อืม อืม
แต่ในทางฮินดูเนี่ยเขาก็จะมีการปฏิบัติที่ เพื่อต้องการรวม กายและใจรวมเป็นหนึ่งกับพระเจ้าเพราะถือว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง
อืม
เป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมา
อืม
ตนเองก็ต้องชำระตนเองจนบริสุทธิ์เพื่อไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า
อืม
นะเขาเรียกว่าโมกขะนะครับความไปรวมเป็นเป็นหนึ่งกับกับพระเจ้าส่วนของพุทธศาสนาเราก็ปฏิบัติการบำเพ็ญเพียรทางจิตเพื่อการ ตัดกิเลสเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับคือสิ้นสิ้นทุกข์และหมดกิเลสในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องมาศึกษาเพื่อให้เกิดปัญญาแล้วก็ได้เห็นความเจริญและความเสื่อมของ วัตถุของ ของทุกศาสนานะครับทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะครับก็
อืม
พระอาจารย์มา ศึกษา มาสำรวจนะครับมา ในครั้งนี้นะครับพระอาจารย์
ครับ
อยากให้พระอาจารย์ได้ให้ข้อคิดญาติโยมนะว่าพระอาจารย์ ได้ข้อคิดอย่างไรบ้างได้หลักธรรมอะไรบ้างที่ญาติโยมจะสามารถนำไปไปใช้ปฏิบัติได้นะครับ
ก็ก็อยากอยากจะบอก ครับบอกกับญาติโยมสาธุชนว่ามาแล้วให้ศึกษาให้รอบด้านกว้างๆแต่โดยเฉพาะแล้วเนี่ยทางพุทธศาสนาเนี่ย หลังจากที่ผมได้ไปเห็นถ้ำที่ทางพุทธศาสนาผมเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้คนเข้าไปอบรมเจริญจิตภาวนาสามารถพัฒนาตนเองในสถานที่อย่างนั้นได้เป็นที่อยู่ของคนแต่ว่าศาสนาอื่นๆเนี่ยเป็นแบบลักษณะเทวนิยมก็
ครับ เป็น
ไว้ให้
เทวนิยมเทวนิยม
เทวดาทั้งหลายหรือว่าสิ่งเคารพต่างๆเนี่ยอยู่ให้คนได้มาพึ่งอาศัยโดยการมาวิงวอนอ้อนวอนขอ
คือ
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ช่วยเหลือ
ครับเพราะทุกคนก็ต้องต้องต้องการที่พึ่ง
อืม ครับแต่ที่ที่สำคัญก็คือทางพุทธศาสนานั้นพระพุทธองค์เนี่ยสอนให้เรารู้จักพึ่งตนเองแล้วก็พัฒนาตนเองให้ไปถึงจุดสูงสุดคือพระนิพพานนั่นเอง
ต้องการที่พึ่ง
อันนี้คือเนื้อหาที่ผมเห็นแล้วทึ่งไปทุกทุกศาสนานั่นแหละ
จริงๆทุกศาสนาเนี่ยก็มีความศรัทธาต่อศาสดาของตนเอง
อืม ครับ
แล้วก็
ทำได้ขนาดนี้นะ
แล้วก็พลังศรัทธาเนี่ยก็สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาให้ชนรุ่นหลังเนี่ยได้ได้เห็น
อืม เออ
ถึงความศรัทธาอันยิ่งใหญ่นะถึงถึงได้บอกว่า
อืม
ท่านที่เดินทางมาชมถ้ำอาจันต้าก็ดีถ้ำเอโลราก็ดีเนี่ยอย่า มาแล้วพลาดโอกาสที่จะได้ศึกษาธรรมได้ศึกษาเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับเพราะว่า
อืม อืม อืม
ถ้ำเนี่ยอย่างน้อยขุดเจาะมาเนี่ยเป็นพันปีแน่นอนตั้งแต่อาชันต้าเรื่อยมาพศสามร้อยห้าสิบเรื่อยมาจนถึงถ้ำเอโลราเนี่ยประมาณพศพันห้าร้อยพศพันหกร้อยเนี่ยขุดเจาะมาเกือบราวพันปีเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะกว่าจะเป็น
อืม อืม เอโรล่า อืม อืม
ถ้ำที่ยิ่งใหญ่นะวันนี้เนี่ยครับเหมือนกรุงโรมที่ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวอาชันต้าก็ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวมหาวิหารไกรลาศก็ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องมา
อืม อืม
ศึกษา ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วโยมก็จะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดคือการเข้าถึง
อืม
สถานที่
อืม
ทั้งพุทธสถานทั้งเทวสถานและเพื่อการเข้าถึงธรรม
อืม อืม
เพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานต่อไปในอนาคตของทุกคนทุกท่านนะครับ
เจริญพร